NWC Podcast.
นะคะ ลักษณะอารมณ์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะคะบางทีเราอาจจะ เฝ้าสังเกตคนอื่น ซึ่งก็อาจจะเป็นเพื่อนหรือว่าเป็นผู้นำในฝ่ายจิตวิญญาณของเราแล้วก็พูดว่า คนอื่นน่าจะเป็นเหมือนกับเขานี่แหละหรือ ทุกคนชอบแล้วก็ยอมรับในตัวเธอ คุณอาจจะพยายามเป็นเหมือนคนนั้นคนนี้ แล้วก็ทั้งๆที่ยังไม่ทันตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้น แน่นอน คนอื่นๆอาจจะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับเราก็จริง แต่ถึงแม้ว่าเราจะเลียนแบบเขา นะตามคุณลักษณะที่ดีที่พวกเขานั้นมีอยู่ แต่คุณลักษณะเหล่านั้นก็ยังคงยังต้องมีรสชาติเฉพาะของตัวเราเองอยู่นะคะ เพื่อที่จะบ่งบอกถึงบุคลิกลักษณะของตัวเราได้ ข้าพเจ้าเองเป็นคนที่มีบุคลิกที่ตรงไปตรงมา กล้าตัดสินใจ ห้าวหาญ กล้าคิดกล้าทำ กล้าลงมือจัดการต่างๆพระเจ้าได้ทรงใส่ลักษณะธรรมชาติแบบนี้ เข้ามาในตัวข้าพเจ้า เพื่อช่วยให้ข้าพเจ้านั้นสามารถทำให้การทรงเรียกของพระองค์ได้สำเร็จ แต่อย่างไรก็ตาม ข้าพเจ้าต่อสู้แล้วก็ดิ้นรน และมีชีวิตอยู่อย่างคับข้องหมองใจอยู่หลายปีเพราะว่า ข้าพเจ้าเฝ้าพยายามที่จะเป็นคนอีกแบบหนึ่งก็คือพยายามเป็นคนสุภาพ สงบเสงี่ยม อ่อนโยนอยู่เงียบๆแล้วก็ตั้งใจจะอ่อนหวานให้ได้ ข้าพเจ้าพยายามอย่างถึงที่สุด ที่จะไม่เป็นคนที่ทำอะไรแบบเชิงรุก หรือคุกคามมากจนเกินไป ความเป็นจริงก็คือ ข้าพเจ้าพยายามจะจำลองตนเองตาม ใครบางคน นะคะหรือคนที่ข้าพเจ้าเคารพ และชื่นชม ความพยายามของข้าพเจ้านั้นกลับส่งผลให้ข้าพเจ้าคับข้องหมองใจมากขึ้น แล้วก็ทำให้ข้าพเจ้านั้นกลายเป็นคนที่คนอื่นๆเข้าด้วยได้ยากกว่าเดิมเสียอีก เวลานั้นข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องเรียนรู้ที่จะหยุดพยายามที่จะเป็นเหมือนกับคนนั้นคนนี้ และเป็นตัวข้าพเจ้าเองอย่างดีที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าจะเป็นได้ ก็จริงอยู่ที่ข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องเปลี่ยนแปลง ต้องการ ผลของวิญญาณมากกว่าเดิม โดยเฉพาะผลในด้านของความเมตตา ความสุภาพและความอ่อนสุภาพ เพราะว่าเวลานั้นน่ะข้าพเจ้ายอมรับว่าเป็นคนที่แข็งกระด้าง โผงผาง มากจนเกินไป แต่เมื่อข้าพเจ้าได้เรียนรู้ที่จะยอมรับ ตัวเองคือเอาลักษณะอารมณ์พื้นฐานที่พระเจ้าได้ทรงมอบให้กับข้าพเจ้า ข้าพเจ้าก็สามารถเปลี่ยนไปเป็นอย่างที่พระเจ้านั้นทรงต้องการให้ข้าพเจ้าเป็นด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ พี่น้องคะเมื่อเราหยุดพยายามที่จะเป็นเหมือนคนอื่นๆ พระวิญญาณจะทรงสามารถใช้กำลังของเรา และทรงสามารถควบคุมความอ่อนแอของเราได้ค่ะ จากนั้น เราก็จะพัฒนาลักษณะอารมณ์ซึ่งอยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ซึ่งเป็นลักษณะอารมณ์ดังที่ได้อธิบายเอาไว้แล้วในพระธรรมกาลาเทียบทที่ 5 ข้อ 22 ถึง 23 ฝ่ายผลของพระวิญญาณบริสุทธิ์ นะคะนั้น ก็คือว่าผลของการงานซึ่งเป็นการทรงสถิตของพระวิญญาณได้ทรงกระทำให้สำเร็จภายในนะคะ คือความรัก ความปลาบปลื้มใจ หรือเรียกอย่างก็คือความเบิกบานใจ นะคะสันติสุข ความอดกลั้นใจ คือมีอารมณ์ที่คงที่ไม่แปรปรวนมีการหักห้ามใจ ความปราณี ความดี นะคะคือความเมตตากรุณานะและความสัตย์ซื่อ ความสุภาพอ่อนน้อม การรู้จักบังคับตน ก็คืออดกลั้นใจรู้จักละเว้นในสิ่งที่มันไม่ควรจะทำนะคะเรื่องอย่างนี้ไม่มีธรรมบัญญัติห้ามเอาไว้เลย นะคะว่าเป็นเหตุของการฟ้องผิดใดๆผู้ที่อยู่ฝ่ายพระเยซูคริสต์นั้นได้เอาเนื้อหนัง กับความอยากและตัณหาของเนื้อหนังนั้นตรึงไว้ที่กางเขนแล้ว ถ้าเรามีชีวิตอยู่โดยพระวิญญาณ ก็จงดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณ นะคะก็คือถ้าเรามีชีวิตในพระเจ้าหรือพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วก็ให้เราดำเนินชีวิตตามพระวิญญาณให้พระวิญญาณนั้นเข้ามาควบคุมความประพฤติของเรา เวลาผ่านไปหลายปีนับตั้งแต่วันที่ข้าพเจ้าได้เรียนรู้ว่า ข้าพเจ้าต้องยอมรับและก็รักตนเองไม่ใช่เกลียดหรือมัวแต่ปฏิเสธตนเอง จากนั้นเป็นต้นมานะคะข้าพเจ้าก็ได้ค้นพบเคล็ดลับของการพัฒนาลักษณะอารมณ์ที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เคล็ดลับก็คือใช้เวลาอย่างมีคุณภาพกับพระเจ้าค่ะ แล้วก็คอยรับความช่วยเหลือจากพระเจ้าอยู่อย่างสม่ำเสมอ พี่น้องคะวันนี้นี่แหละค่ะคือบทสรุปของลักษณะอารมณ์ที่อยู่ใต้การควบคุมของพระวิญญาณบริสุทธิ์ เราอาจจะเป็นคนที่พระเจ้าสร้างมา เหมือนกับ บุคคลท่านนี้นะคะก็คืออาจจะเป็นคนที่ห้าวหาญตรงไปตรงมากล้าตัดสินใจ กล้าคิดกล้าทำและอาจจะคิดว่าเอ๊ะเราควรจะเป็นคนที่อ่อนหวานอ่อนโยนอ่อนสุภาพเหมือนกับคนนั้นคนนี้ดีไหม ก็เป็นไปได้นะคะว่าพระเจ้าสร้างท่านมาแบบนี้แต่แน่นอนค่ะว่าบางอย่างนั้นมันแข็งกร้าวจนเกินไปเราก็จะต้องปรับนะให้เป็นไปตามที่พระคัมภีร์บอกนะแต่อย่างไรก็ตามอยากบอกพี่น้องว่า ให้เราหันกลับมาหาพระเจ้า คือให้ตัวเราเองเนี่ยค่ะอยู่ภายใต้การควบคุมของพระวิญญาณ เพราะว่าสิ่งเหล่านี้พระวิญญาณจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือเรานะลักษณะอารมณ์เหล่านี้อยู่ภายใต้การช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์เราสามารถไปใคร่ครวญได้นะคะในกาลาเทียบทที่5ข้อ22ถึง25ถูกต้องค่ะคุณอมรรัตน์ตามนั้นเลยนะคะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ สวัสดีใจทุกท่านเรื่องของการ ให้อภัยตัวเองนะคะการให้อภัยจะปลดปล่อยเราให้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง การรับการให้อภัยในความผิดพลาดและก็บาปในอดีต กับการให้อภัยคนอื่น สำหรับความผิดพลาดและความบาปของพวกเขาเป็นปัจจัยหลัก2ประการสำหรับการเยียวยารักษา การให้อภัยเป็นของขวัญค่ะ ที่เป็นการมอบให้แก่บรรดาผู้ที่ไม่สมควรจะได้รับ พระเจ้าทรงประสงค์จะเริ่มต้นกระบวนการให้อภัย บรรดาผู้ที่ทำให้เราเจ็บช้ำ ด้วยการประทานของขวัญแห่งการให้อภัยแก่เราเป็นอันดับแรก เมื่อเราสารภาพบาปต่อพระองค์ พระองค์ทรงอภัยบาปให้แก่เราและก็ทรงนำมันไปจากเราอย่างที่ตะวันตกมันไกลจากตะวันออกแค่ไหนนะคะก็นั่นแหละค่ะพระองค์ไม่ทรงจดจำถึงมันอีก เมื่อคุณรู้สึกถูกล่อลวงให้หันกลับไปมองย้อนหลัง ให้เราระลึกจดจำถึงพระสัญญาซึ่งปรากฏในพระธรรมดังนี้นะคะ ถ้าเราสารภาพบาปของเรา พระองค์ผู้ทรงสัตย์ซื่อและเที่ยงธรรม ก็จะทรงโปรดยกบาปของเรา และทรงชำระเรา อยู่เสมอ ให้พ้นจากการอาธรรมทั้งสิ้น ใน1 ยอห์นบทที่1ข้อที่9ตะวันออกไกลจากตะวันตกเท่าใด พระเจ้าทรงปลดปล่อยการละเมิดของเรา ไปไกลเท่านั้น บิดารักและสงสารบุตรของตนฉันใด พระเจ้าทรงรักและสงสารบรรดาคนที่ยำเกรงพระองค์ฉันนั้น เพราะพระองค์ทรงทราบโครงร่างของเราพระองค์ทรงระลึกและจารึกไว้ ว่าเราเป็นแต่ผงคลีในสดุดีบทที่103ข้อ12ถึง14ค่ะ แต่เมื่อ พระผู้นั้นทรงถวายพระองค์เป็นเครื่องสัพบูชาเพราะบาปเพียงครั้งเดียว เป็นเครื่องบูชาที่ลบบาปได้ตลอดไป พระองค์ก็เสด็จประทับเบื้องขวาของพระเจ้าเพื่อทรงคอยอยู่ จนกระทั่งศัตรูของพระองค์ถูกนำมาบนแท่นรองพระบาทของพระองค์ ด้วยการถวายเครื่องบูชาเพียงครั้งเดียวพระองค์ก็ได้ทรงชำระและทรงกระทำให้คนทั้งหลายที่ถูกแยกออกมาและถูกกระทำให้เป็นผู้บริสุทธิ์แล้วนั้นเป็นผู้ที่ดีพร้อม และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ตรัสเป็นพยานต่อไปให้แก่เราด้วยเพราะว่าพระองค์ได้ตรัสไว้แล้วว่า องค์ผู้เป็นเจ้าตรัสว่านี่คือพันธสัญญาซึ่งเรากระทำและสิ้นสุดกับเขาทั้งหลายหลังจากสมัยนั้นเราจะบรรจุพระธรรมไว้ในใจของเขาทั้งหลายและเราจะจารึกในใจของเขาทั้งหลาย และเราจารึกพระธรรมนั้นไว้ ในจิตใจของเขาทั้งหลาย นะคะแล้วตรัสต่อไปว่า และเราจะไม่จดจำบาป กับการกระทำของเขาทั้งหลายอีกต่อไป นี่อยู่ในฮีบรูบทที่10ข้อ12ถึง17ค่ะ แต่เพื่อเรา จะได้การให้อภัยซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้นั้น เราต้องรับด้วยความเชื่อศรัทธา เมื่อหลายปีก่อน ขณะที่ข้าพเจ้ากำลัง พัฒนาความสัมพันธ์กับพระเจ้าเป็นครั้งแรก ข้าพเจ้าอ้อนวอน ขอให้พระเจ้าโปรดให้อภัยต่อความบาปในอดีตของข้าพเจ้าอยู่ทุกๆคืน คืนวันหนึ่ง ขณะที่ข้าพเจ้าคุกเข่าอยู่ที่ข้างเตียง ข้าพเจ้าก็ได้ยินเสียงของพระเจ้าตรัสกับข้าพเจ้าว่า ลูกรัก เราได้ให้อภัยแก่เจ้าทั้งหลาย ตั้งแต่ครั้งแรกที่เจ้าขอแล้ว แต่เจ้าไม่ได้รับเอาของขวัญแห่งการให้อภัยของเราเพราะว่าเจ้า ไม่ได้ให้อภัยตัวเอง คุณรับเอาของขวัญแห่งการให้อภัยจากพระเจ้าหรือยังคะ ถ้าคุณ ยังไม่ได้รับ แล้ววันนี้คุณพร้อมจะรับหรือยัง ขอให้คุณร้องขอต่อพระเจ้า ให้อภัยแก่ความบาปทั้งสิ้นของคุณเดี๋ยวนี้เลย ออกเสียงอธิษฐานดังนี้นะคะ ข้าพระองค์ ขอรับการให้อภัยของพระองค์พระเจ้าข้า สำหรับความบาปในเรื่อง จุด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  พี่น้องพูดเลยนะคะ ข้าพระองค์ขอรับการให้อภัยของพระองค์ พระเจ้าข้าสำหรับความบาปในเรื่องนี้ จุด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  บาปที่ฉันทำนะ อาจจะเป็นเรื่องยาก ที่จะพูดถึงความผิดพลาดและความบาปในอดีตออกมา แต่การพูดมันออกมา มันจะช่วยให้ท่านนั้นได้รับการปลดปล่อย ท่านต้องการ ครั้งหนึ่งขณะที่ข้าพเจ้าอธิษฐาน ข้าพเจ้าร้องขอให้พระเจ้าให้อภัย เพราะว่าข้าพเจ้านั้นพลาดไป ข้าพเจ้าเรียกการทำบาปว่าเป็นการทำพลาด พระเจ้าก็ถามว่า พลาดจากอะไรหรือ นี่พระเจ้าถามนะ พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วพระองค์เจ้าข้า ข้าพเจ้าก็ตอบกลับไป พระองค์ทรงรู้อยู่แล้วว่าลูกได้ทำอะไรไป พระเจ้าทรงรู้อยู่แล้วจริงๆแต่ เพื่อให้เห็นแก่ข้าพเจ้าพระองค์ทรงเปิดเผยแก่ข้าพเจ้าว่า ข้าพเจ้าจำเป็นจะต้องพูดมันออกมา พูดถึงชื่อของความบาปของข้าพเจ้าออกมา พระเจ้าได้ทรงสำแดงให้ข้าพเจ้าเห็นว่า ลิ้น เป็นเหมือนกับ กระบวยตักน้ำ ซึ่งหย่อนลงไปในบ่อน้ำ ภายในตัวของเรา แล้วก็ตักเอาสิ่งใดก็ตาม ที่อยู่ในนั้นออกมา เมื่อคุณ ร้องขอของขวัญแห่งการให้อภัยอย่างชัดเจน ขอให้คุณน่ะ รับ เอาเป็นของคุณแล้วก็พูดออกมาดังๆว่า พระองค์เจ้าข้า ลูกขอรับการให้อภัยสำหรับ บาปเรื่องนี้จุดๆๆๆก็คือบาปที่ท่านเนี่ยทำอะค่ะแล้วบุกมันออกมา ในพระเยซูคริสต์ ลูกให้อภัยตนเอง และลูก ยอมรับของขวัญแห่งการให้อภัยจากพระเจ้า เป็นของลูกเอง ลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงยกเอาความบาปไปจากลูก จนหมดสิ้นแล้วและยกมันออกไปแสนไกล จนไม่อาจจะพบเจอมันได้อีก ดังที่ตะวันออกไกลจากตะวันตก ลูกเชื่อว่า พระองค์ไม่ทรงจดจำมันอีกต่อไป คุณจะพบว่าการพูดออกเสียง ช่วยเหลือคุณได้ดี เพราะว่าการทำอย่างนี้ ช่วยให้เราเนี่ยประกาศจุดยืนว่าเรายืนอยู่ในพระวจนะของพระเจ้า ไอ้เจ้ามารซาตานนะคะ ไม่อาจจะอ่านความคิดของท่านได้เลย แต่ว่ามันน่ะเข้าใจคำพูดของท่านได้ ประกาศคำพูดของท่านออกมา ประกาศคำพูดของท่านต่อหน้าเจ้าเทพผู้ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพในโมหะความมืดออกมาค่ะ เอเฟซัสบทที่6ข้อ12ประกาศมันออกมาว่าพระคริสต์ ได้ทรงปลดปล่อยท่านให้เป็นไทแล้ว และท่านตั้งใจที่จะเดินอยู่ในเสรีภาพนั้น เวลาที่ท่านพูดให้ท่านพูดอย่างที่ตั้งใจจะให้มันเป็นอย่างนั้นจริงๆถ้ามารพยายามจะเอาความบาปเก่าๆกลับมาสู่ความคิดของท่าน อีกในรูปแบบของความรู้สึกละอายหรือการถูกประณาม ให้ท่านประกาศซ้ำอีกค่ะ ประกาศซ้ำอีก บอกกับมันว่า พระเจ้าทรงให้อภัยบาปนั้น แก่ฉันเรียบร้อยแล้ว พระเจ้าจัดการกับความบาปนั้นเรียบร้อยแล้วดังนั้น ฉันจึงไม่สนใจมันอีกต่อไป มาร มันเป็นพวกถือกฎ ดังนั้น ถ้าคุณ อยากทำ คุณก็อาจจะอ้างกับมัน นะถึงวันที่คุณน่ะขอรับ และได้รับการให้อภัยซึ่งพระเจ้าได้ทรงสัญญาเอาไว้ ก็ได้นะคะ อย่าเอาแต่นั่งฟังคำโกหกของผีมารซาตานหรือคำกล่าวโทษของมัน แต่ให้เรียนรู้ที่จะตอบกลับมันไปบ้างด้วยคำพูด เหล่านี้นะคะพี่น้อง พระเจ้าข้า ลูกขอรับการให้อภัยสำหรับบาปเรื่องนี้ระบุออกมาในพระนามพระเยซูคริสต์ ลูกให้อภัยตนเองและยอมรับของขวัญในการให้อภัยจากพระองค์เป็นของลูก เป็นของลูกเองเลยลูกเชื่อว่าพระองค์ทรงยกความบาปไปจากลูกแล้วจนหมดสิ้นแล้วและยกมันไปไกลแสนไกลลูกจะไม่พบเจอกับมันอีก เหมือนตะวันออกไกลจากตะวันตกชั้นใดก็เป็นอย่างนั้นแหละลูกเจ้าข้าลูกเชื่อว่าพระองค์ไม่จดจำมันอีกต่อไปในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าเอเมน ค่ะพี่น้อง ในค่ำคืนวันนี้ให้ท่านนะคะ รับ เอาการให้อภัยจากพระองค์อย่าปักปำแต่จงปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง อย่าอยู่ในการฟ้องผิดต่อสู้มันกลับด้วยถ้อยคำของพระเจ้าและสิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์นะคะขอพระเจ้าอวยพรค่ะสวัสดีค่ะ